สวัสดีครับผมพบกับรายการรีวิวโกซอครับวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องล้างจานจาก Toshiba นั่นเองครับแต่ว่ารอบนี้มาเป็นไซส์ใหญ่เลยครับระดับแบบ หกถึงแปด คนใช้กันได้ทั้งครอบครัวเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมา Unbox แล้วเราจะมารีวิวกันด้วยประสบการณ์แบบรีวิวโกซอนครับมา มาแล้วครับผมนี่คือเครื่องล้างจานจาก Toshiba นะครับ และนี่คือเครื่องล้างจานนะครับจาก Toshiba ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับรุ่น ดี ดับเบิลยู ศูนย์ แปด ที หนึ่ง เอส นะครับแล้วก็มี TH ก็เป็นเวอร์ชันไทยนะครับไซส์ของมันก็อยู่ที่ประมาณเอ่อห้าสิบห้าเซนคูณห้าสิบห้าเซนนะครับก็คือตีสภาพว่ามันเป็นจัตุรัสแล้วกันนะฮะกว้างลึกยาวเป็นลูกบาศก์อย่างนี้แบบนี้เลยนะครับตัวนี้ครับนี่รับประกันคุณภาพสองปีนะครับจาก Toshiba Thailand นะฮะยับยั้งเชื้อโรคและแบคทีเรียนะครับด้วยระบบการล้างน้ำอุณหภูมิสูงถึงเจ็ดสิบองศานะครับ Clean Matter นะครับก็คือว่าขจัดคราบสกปรกบนภาชนะได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยโปรแกรมชำระล้างหลายแบบนะครับล้างได้สูงสุดถึงแปดชุดนะครับเก้าสิบหกชิ้นหมายถึงว่าหนึ่งชุดเนี่ยรองรับได้สิบสองชิ้นช้อนส้อมจานชามแก้วน้ำ ตะเกียบอ่ะตะเกียบหนึ่งอันหนึ่งคู่ชามน้ำแกงโถภาชนะ อ่ะหนึ่งคนอ่ะใช้ จานชามอ่ะสิบสอง ชิ้นอ่ะต่อการกินหนึ่งครั้งอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้สำหรับครอบครัวใหญ่ๆก็สามารถที่จะรองรับได้นะครับมีโหมดตั้งเวลาอัตโนมัติครับสามารถล้างได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ใช่ว่าใช้ระยะเวลาในการล้างยี่สิบสี่ชั่วโมงนะแต่ว่าคุณสามารถที่จะตั้งให้มันทำงานได้ทั้งวันทั้งคืนก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจล้างแล้วตอนเช้าตื่นมาอยากจะได้จานที่สะอาดนะครับส่วนอีกอันนึงก็คือตัวปุ่มต่างๆที่อยู่บนนี้นะครับมันก็จะมีปุ่ม power นะครับแล้วก็มีเรื่องของพวกไฟแสดงสถานะต่างๆว่าทำงานยังไงนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการเลือกโปรแกรมนะครับเป็นปุ่มกด เลือกให้ทำงานต่อหรือว่าหยุดชั่วคราวนะครับแล้วก็มีโปรแกรมอยู่ประมาณ ชุดนี้มีมีโปรแกรมอยู่เจ็ดอันนะครับที่วางไว้ให้ขออนุญาตเปิดเครื่องดูนะฮะ ข้างในแถมอะไรมาให้ ถึง นี่เป็นลิ้นชักฮะเอาไว้ใส่พวกแก้วชามนะครับใส่สามารถใส่วางตามแนวนี้ได้นะครับส่วนแก้วก็จะเป็นแบบวางคว่ำได้นะฮะแล้วก็เป็นถาดวางสำหรับผมว่าน่าจะใส่พวกช้อนหรือตะเกียบอะไรอย่างนี้เนาะด้านใต้ถาดเนี่ยครับมันจะมีใบพัดที่เอาไว้สำหรับ สะบัดน้ำนะครับ กระจายน้ำให้มันทั่วๆกันทั้งทั้งเครื่องนะครับด้านล่างนะครับเป็นรางสไลด์ออกมานะครับแล้วก็มีพวกคู่มือ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นท่อน้ำนะครับท่อน้ำอย่างนี้น่าจะเป็นท่อน้ำดีนะครับ สำหรับการที่ต่อน้ำเข้าจากก๊อกนะครับก็ฐานนี้ครับยกออกมาได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นรางเลื่อนนะฮะด้านล่างก็จะมีตัวที่เป็นท่อระบายน้ำทิ้งนะครับแล้วก็เป็นใบพัดนะครับให้น้ำมันหมุนกระจายเช่นเดียวกันแล้วก็ส่วนด้านหน้าครับเป็นฝาครับใส่ตัวที่เป็นพวกน้ำยาต่างๆนะครับนะครับมันก็เปิดออกมาได้นะครับเป็นจุกน้ำใส่ตัวที่เป็นน้ำยาแบบของเหลวหรือว่าเป็นแบบผงนะครับใส่ เข้าไปตรงนี้ได้อ่ะนี่คือภายในของเครื่องล้างจาน Toshiba นะครับเดี๋ยวเราพาดูรอบๆเครื่องกันครับว่ามีอะไรยังไงบ้างตัววัสดุครับเป็น น่าจะเป็นตัวอลูมิเนียมนะครับ
ตัวเครื่องเป็นสีเงินแบบผิวด้านครับ
ด้านหลังมีสายไฟนะครับเป็นหัวแบบปลั๊กสามตามีสายดินด้วยนะครับก็ปลอดภัยนะอย่าไปหักเล่นนะฮะแล้วก็ ท่อตัวนี้ครับเป็นท่อน้ำดีครับใส่สำหรับใส่น้ำก๊อกนะครับเพื่อเพื่อล้างจานนะครับส่วนตัวนี้อันนี้คือท่อน้ำทิ้งนะครับสำหรับที่จะเอาไป เมื่อล้างจานเสร็จแล้วเขาก็ต้องปล่อยน้ำทิ้งออกมานะครับอันนี้แล้วแต่เราเราจะเอาไปวางไว้อยู่บนอ่างล้างจานเนาะแล้วก็วางพาดท่อพาดออกมาบนอ่างล้างจานธรรมดาก็ได้หรือว่าเราจะเดินท่อให้มันดีๆหน่อยก็ได้นะครับจุได้เก้าสิบหกชิ้นเนี่ยมันวางไซซิ่งของตัวเครื่องครัวต่างๆอ่ะครบถ้วนไหมที่เราจะล้างนะโดยปกติแล้วโดยสรุปแล้วครับนี่คือใส่แบบเต็มๆรูปแบบแล้วนะใส่ทั้งชั้นบนชั้นล่างนะครับพอที่จะใส่ได้มันยังมีพื้นที่เหลืออยู่นะฮะในการที่จะใส่ชามได้อีกประมาณอันสองอันหรือว่าแก้วน้ำหรือว่าช้อนส้อมเนี่ยก็สามารถใส่ได้เยอะอยู่นะครับแล้วก็ด้านล่างนะฮะ อันนี้ก็ใส่ได้แบบเต็มๆเลยภาพที่เราเห็นก็คือสามารถใส่ตัวที่เป็นกระทะได้ใส่ตัวที่เป็นหม้อก็วางไว้ได้เหมือนกันแล้วก็จานชามนะครับก็สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้อีกนี่ นะครับ จริงๆแล้วครับมันมี เรื่องของการใส่พวกช้อนส้อมนะครับเขาจะมีไอ้ตัวเนี้ยที่เราแกะออกมา unbox ทีแรกเลยครับมันจะเป็น ช่องที่ใส่ พวกมีดช้อนส้อมโดยเฉพาะนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยครับรูมันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วเวลาใส่ไปเหมือนที่เราเห็นเนี่ยมันจะหล่นลงไปข้างล่างได้นะครับใส่ตัวนี้ครับตะแกรงเนี้ยครับวางไว้อยู่บน เกี่ยวไว้บนชั้นด้านบนนะครับ แค่นี้เลยนะฮะเทคนิคก็คือพยายามวางอย่าให้มันชิดกันมากจนเกินไปเพราะว่าเราต้องทำความสะอาดเขาต้องใช้พื้นที่หน่อยนิดนึงนะครับ นี่ใส่ไปแล้วเรียบร้อย เรามาดูกันครับว่าตัวเจ้าโปรแกรมเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับเจ็ดอันพวกนี้นะครับ พี หนึ่ง นะครับเป็นตัวที่เป็น hygiene นะครับใช้สำหรับฆ่าเชื้อชามและเครื่องแก้วต่างๆอุณหภูมิของน้ำจะถูกควบคุมอยู่ที่ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะครับก็จะมั่นใจได้ว่าเหมือนมีการฆ่าเชื้อด้วยอุณหภูมิสูงนะครับทำให้ตัวแก้วเนี่ยค่อนข้างที่จะสะอาดกว่าปกตินะครับต่อมาคือตัวที่เป็น normal ครับ normal คือ พี สอง นะครับใช้สำหรับภาชนะที่มีคราบเปื้อนโดยทั่วไปนะครับเช่นหม้อจานแก้วนะครับแล้วก็กระทะที่เปื้อนเล็กน้อยนะฮะ พี สาม เนี่ยเป็นโปรแกรมมาตรฐานของเครื่องนะครับใช้สำหรับจานและอุปกรณ์เครื่องใช้งานนะครับที่มีคราบเปื้อนโดยทั่วไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Eco กับตัว normal เนี่ยคล้ายๆกันแต่ว่าโดยปกติแล้วเวลาโปรแกรมเนี่ยที่เขาจะแนะนำก็คือเขาให้ใช้ตัวที่เป็น พี สาม ก่อนนะครับเพราะว่าเป็น Eco ต่อมาครับตัว พี สี่ นะครับเป็นที่มันเป็นรูปแก้วไวน์นะครับแล้วก็มีแบบ วิงวัมวิงวัมหนูนะฮะก็คือใช้สำหรับแก้วหรือภาชนะที่มีความเปราะบางนะครับแล้วก็มีคราบค่อนข้างน้อยนะครับ พี ห้า เนี่ยคือใช้สำหรับภาชนะที่มีคราบทั่วไปนะครับใช้เวลาล้างเพียง เก้าสิบ นาทีนะครับต่อมาครับ พี หก ครับเป็นตัวที่เป็นรูปแก้วแล้วก็มีเหมือนเป็นเครื่องหมายเหมือนเป็น forward นะครับเข้าไปเขาบอกว่าเป็นโปรแกรมล้างอย่างเร่งด่วนนะครับประหยัดเวลาแล้วก็ใช้เวลาล้างเนี่ยค่อนข้างสั้นนะครับเหมาะสำหรับการล้างภาชนะที่มีคราบเปื้อนน้อยๆนะครับสุดท้ายตัวที่เป็น Self Clean นะครับเป็นโปรแกรมในการทำความสะอาดตัวเองของเครื่องล้างจานนั่นเองนะครับวิธีการเลือกตัวเมนูต่างๆเราก็กดตัว P นะฮะ แล้วเราก็เลือกไปที่เมนูต่างๆนะครับ พี สอง พี สาม พี สี่ พี ห้า พี หก พี เจ็ด แล้วเราก็กดปุ่มทำงานนะครับด้วยกดปุ่ม play ไปอีกทีหนึ่ง
เจ้าเครื่องนี้มีไฮไลท์สำคัญคือการล้างอุณหภูมิสูง เจ็ดสิบ องศา และมีระบบตรวจจับคราบสกปรกและเชื้อโรคอัตโนมัติครับ เราจะจำลองสถานการณ์ด้วยการทานส้มตำ น้ำดื่ม และคราบเปื้อนที่ทิ้งไว้ให้แห้งหลายวันกันครับ
เราตอนนี้เรายกมาวางไว้อยู่บนครัวแล้วนะฮะนี่คือสภาพจริงของครัว ขนาดของมันเนี่ยโดยปกติแล้วครับสามารถวางอยู่บนเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเคาน์เตอร์ครัวโดยการออกแบบปกติของเราแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเซนเครื่องนี้มันมีความลึกอยู่ที่ประมาณห้าสิบเซนนิดๆดังนั้นแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะวางบนเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าหลายๆคนหลายบ้านเนี่ยก็มักจะเอาวางเอาไว้ใต้เคาน์เตอร์ครัวนะครับมันจะมีอยู่สามสิ่งสามอย่างนะครับในการใช้เป็นน้ำยาที่จำเป็นต่อการใช้งานนะครับมีอยู่สามส่วนเลยส่วนแรกเลยก็คือตัวเกลือตัวนี้นะครับต่อมาครับอีกสองอันก็คือฝั่งที่เป็นตัวน้ำยาล้างจานนะครับแล้วเราก็ นี่ดีดอย่างนี้ขึ้นมานะครับเขาบอกว่าสกปรกมากใส่มากสกปรกน้อยใส่น้อยส่วนอีกอันนึงเขาเรียกว่าน้ำยาแวววาวอ่ะเปิดจุกออกมาครับมันก็จะมีเลเวลบอกอยู่ ตัวนี้ครับเราก็ใส่ลงไปอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเราจะมาลองโหมดแรกกันครับเป็นโหมด rapid นะครับทีนี้เขาบอกว่าโหมด rapid เนี่ยเป็นโหมดที่แก้วหรือตัวจานชามเนี่ยเป็นสกปรกไม่มากนะครับเดี๋ยวเราคัดมาครับเนาะเดี๋ยวจะให้เห็นสภาพครับ มันก็จะมีอันนี้แก้วใช้งานเนาะมันก็จะมีคราบน้ำคราบอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้ล้างหลายวันเนาะก็เอามา ใส่ตัวนี้นะฮะ ผมเลือกจานน้ำตกนะครับที่มันมีคราบลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเราใส่เนี้ยหนึ่งอันนะครับแล้วก็ดูว่าการทำงานเนี่ยที่มันใช้งานไปแล้วเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยมันล้างออกมาแล้วคราบมันจะหายไปไหมนะครับส่วนข้างบนครับเดี๋ยวเราลองใช้ ช้อนส้อมที่กินข้าวเนาะมันก็จะ ประมาณนี้สกปรกประมาณนี้นะครับ เลือกโหมดตัวที่เป็น rapid ครับเป็น พี หก ครับก็กดที่โปรแกรมฮะ โอเคเรียบร้อยกดปุ่มค้างไว้ครับ ทีนี้เรามาฟังเสียงการทำงานของเครื่องกันครับ มันก็จะหึ่งหึ่งประมาณหนึ่ง อันนี้คือสภาพน้ำนะฮะที่ไหลออกมา น้ำก็อุ่นๆนะร้อนๆนะ ตัวเครื่องนี้ครับมันมีระบบในเรื่องของการป้องกันไฟรั่ว ป้องกันน้ำรั่วนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเจอว่ามันมีการไฟรั่วหรือว่าเกิดน้ำรั่วอะไร เครื่องก็จะหยุดทำงานอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ปลอดภัยได้เนี่ยเราจับ เนี่ยผมจับมือหนึ่งผมเปียกอยู่นะ มือหนึ่งผมจับเครื่องนี้มันก็ยังไฟไม่เอ้ยยังไม่ดูดนะฮะ
ตัวเครื่องมีโหมดล็อกสามารถป้องกันเด็กๆจากอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดได้นะครับ
นี่คือในระหว่างทางเลยนะครับ ว่าถ้าเกิดเราดึงทันทีเราดึงปุ๊บเครื่องมันหยุดทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ค่อนข้างปลอดภัย หยิบจานนี้ออกมาดูก่อน เมื่อกี้คราบเยอะๆนะ นี่หายไปแล้วนะครับนี่เรายังไม่ทันได้เริ่มเลยนะ ในการล้างจานนะครับ แต่ว่าเราให้ดูก่อน ผมขอใส่นี่เข้าไปอีกอันนึงแล้วกันบังเอิญผมลืม นะ ผมอยากจะใส่ไอ้ตัวนี้เข้าไป เพิ่มเข้าไปแล้วกันนะฮะ แล้วก็ ปิดฝา เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าใน Rapid Mode เนี่ยการทำงานของมันนะมันอยู่ที่ประมาณสามสิบห้านาทีเนาะแต่เมื่อกี้ที่เราเห็นว่าในโหมดนี้ครับผ่านไปเพียงแค่ห้านาทีปุ๊บมันตัดมันเป็นสิบแปดนาทีเลยนะครับแล้วก็ในช่วงแรกอ่ะมันชะล้างตัวคราบสกปรกออกไปก่อนเนาะแล้วตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องของการอบความร้อนการทำความสะอาดด้วยน้ำร้อนนะครับเพราะว่าในโหมด Rapid เนี่ยมันอยู่ที่ความร้อนอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าองศาเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับอีก สิบกว่านาทีเรามาดูกันว่า สภาพของจานสภาพของอันที่เราใส่เพิ่มเข้าไปมันเป็นยังไงกันนะครับ
A few moments later.
สำเร็จเรียบร้อยจากโปรแกรมที่มันถูกตั้งไว้อยู่ที่สามสิบห้านาทีนะครับจริงๆแล้วมันน่าจะใช้เวลาต่ำกว่าสามสิบห้านาทีนะอยู่ที่ประมาณสักสิบกว่านาทีด้วยซ้ำอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ สภาพหลังจากเปิดมาแล้วเป็นอย่างไรปึ๊บ ก่อนอื่นก่อนเช็คอันนั้นมาเช็คดูสภาพก่อนครับ นะฮะอันนี้หมดนะฮะไม่มีเหลือนะครับเปิดกลางทางด้วยเหอะ ช้อนส้อมอุ่นๆนะพอจับได้อยู่เป็นไงสภาพ อ่ะไม่มีกลิ่น ไม่มีคราบเลย กลิ่นไม่มีนะ สะอาดไอ้ใบที่เราเห็นมันเป็นคราบๆหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ล้างออกมาสะอาดนะ แต่ว่ามันยังมีน้ำเกาะอยู่จริงๆแล้วเราก็ต้องเขาเรียกไงเนี่ยเช็ดทำความสะอาดให้มันแห้งหน่อยก็ได้ครับอืมเนี่ย ผมว่าใสนะแล้วก็ไม่มีคราบมันติดเลยอะเหนียวเหนียวเนี่ย เอ็ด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 หน่อย เฮ้ย สะอาดนะครับจากสภาพที่เข้าไปที่แรกมันจะมาเป็นคราบนั่นไปแล้วก็เนี่ย ไม่มีความมันไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยนะเฮ้ยถือว่าดีตอนนี้เรามาดูจานอันนี้กันครับอันนี้ผมค้างเอาไว้อันนี้โชว์เลยนะ ผมเอาไอ้คราบไอติมเนี่ยครับให้มันแห้งติดเอาไว้อยู่ประมาณสองวันแล้วฮะ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคราบมันจะเหนียวกว่าปกตินะครับนี่แล้วรอบอันนี้อันนี้เขาจะมีเป็นแบบเศษอาหารนะครับมันก็จะถูกกรองในระดับหนึ่งแหละใส่เข้าไปด้วย นี่นะฮะ โอเค กดนะครับตั้งเวลา อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับการ ทำงานใน Rapid Mode รอบสองของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสภาพจานชามในแต่ละอันแต่ละอย่างเป็นอย่างไรนะครับ อืม สิ่งที่ผมเจอนะ ใช้ไม่หมดว่ะ ใช้ไอ้ผงอันนี้ไม่หมดนะครับแล้วก็ดีดมาเป็นรอบสองแล้ว นี่คือ Rapid Mode ที่มันเป็นไฮไลท์ของเราก็คือพวกจานเอ่อพวกชามที่เป็นคราบไอติมเนาะ มันผมดูแล้วมัน ค่อนข้างแห้งนะ เนี่ยมันมันมันแห้งอะครับ คือมันมีมันมีความร้อนอยู่แหละแล้วก็มันไม่ได้แห้งสนิทเนาะข้างนอกอะมันเปียกฉ่ำๆน่าจะเป็นไอน้ำอะไรเงี้ยมันมาเกาะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยมันแห้งเลย เนาะแล้วก็ มันมีความเงาเงาของจานอะให้มาดูครับไฮไลท์ของเราคือคราบเกอะกังสองวันครับ เอี่ยมเชีย ไม่มีเลยนะคราบไม่มีเลยครับ อันนี้ มีผงผงติดมาหน่อยนึงนี่ อยู่นิดหน่อย นะครับน่าจะเป็นเพราะว่ามันอยู่ข้างบนสุดเลยอะเมื่อกี้เราคว่ำอย่างนี้เนาะแล้วมันอยู่ติดกับผนังตรงนี้ครับมันอาจจะไม่ทั่วถึงนะครับดังนั้นแล้วไอ้พวกเนี้ยด้านบนเนี่ยก็ไม่ควรที่จะใส่ไอ้พวกภาชนะพวกทึบๆอะไรเงี้ยวางไว้ชั้นบนพยายามวางไว้อยู่ชั้นล่างนะครับแต่ว่า คราบไม่มี นะครับ พลาสติกล้างก็ไม่ลื่นนะครับหมายถึงว่าไม่มีคราบมันติดอยู่ตรงนี้นี่คือการรีวิวเครื่องล้างจานจาก Toshiba นะครับรุ่น ดี ดับเบิลยู ศูนย์ แปด ที หนึ่ง วงเล็บ S นะครับ ตัวนี้อ่ารองรับในเรื่องของการใช้จานจำนวนจานอยู่ที่ เก้าสิบหก ชิ้นนะครับ แปด ชุดนี่ผมจำแม่นแล้วนะครับแล้วก็มีโหมดฟังก์ชันในการใช้งานหลักๆอยู่ที่ หก โหมดนะครับเรารีวิวกันวันนี้รีวิวเฉพาะในตัว Rapid นะครับเพราะว่าใช้เวลาเร็วที่สุดใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบห้า นาทีแต่ในความเป็นจริงแล้วเราใช้เวลาเพียงแค่มาสัก ยี่สิบ นาทีมันก็เรียบร้อยเสร็จสรรพแล้วนะครับแล้วก็สภาพในการล้างกับจานต่างๆทั้งจานที่เป็นคราบที่เพิ่งเกิดขึ้นการกินส้มตำหรือว่าคราบที่มันค้างเติ่งเอาไว้ สองสาม วันอย่างเช่นคราบไอศครีมที่ผมกินแล้วก็แห้งติดเอาไว้เลยนะครับก็ทำงานได้ดีในโหมดแค่โหมด Rapid เองนะครับไม่ใช่เป็นโหมดที่แบบว่าใช้งานหนักหน่วงอะไรอย่างนี้นะครับการล้างแก้วน้ำนะครับการล้างช้อนอะไรต่างๆที่มีคราบ เศษอาหารอะไรเงี้ยก็ล้างได้หมดเกลี้ยงเกลาเลยทีเดียวนะครับข้อดีที่ผมประทับใจกับเครื่องตัวนี้เลยก็คือว่า เอ่อเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานเนาะทีแรกเราคิดว่ามันใช้เวลาประมาณ สามสิบห้า นาทีในการจัดการเรื่องของตัวที่เป็น Rapid Mode นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเนาะมันก็เร็วกว่าที่เราคิดนะครับแล้วก็ได้ประสิทธิภาพที่เพียงพอต่อการใช้งานแล้วล่ะนะครับไม่จำเป็นที่ต้องแบบอุ๊ยเรากลัวว่าคราบมันอาจจะแบบไม่ออกแต่ว่าในโหมด Rapid ก็ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับและดูขนาด ของมันอีกทีนึง คุณสามารถใส่แก้ว อย่างเงี้ยได้เป็นสิบเป็นสิบใบเลยครับโหลนึงอะ ประมาณสักเนี่ยสิบสองแก้วสิบสามแก้วเลยนะฮะเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะล้างช้อนส้อมอะไรเงี้ยวางบนนี้ได้อีกซึ่งผมมองว่ามันเหมาะสำหรับการใช้ในร้านอาหารเล็กๆนะร้านคาเฟ่เล็กๆนะครับที่มีลูกค้าอยู่ในระดับหนึ่งมีความจอแจอยู่ในระดับหนึ่งผมว่าตัวนี้มันทำให้แก้วของคุณน่ะมันดูสะอาดขึ้นภาชนะของคุณดูสะอาดนะครับโดยที่ไว้วางใจได้ว่าเนื่องจากว่าตัวนี้มันมีเรื่องของความร้อนในการฆ่าเชื้อด้วยมีหลายๆโหมดนะครับคุณก็เพิ่มความมั่นใจและเป็นจุดขายอันนึงที่ดีของร้านคุณได้ว่าเอ้ยร้านคุณไม่ได้แบบ ใช้ฟองน้ำล้างหรือว่าไม่ต้องใช้พนักงานเยอะส่วนเรื่องอื่นๆวัสดุข้างนอกเป็นเกรดเดียวกับตัวที่เป็นผมว่าน่าจะเป็นตู้เย็นเลยครับปุ่มกดอะไรเงี้ยเป็นเป็นปุ่มที่ แรงทนแรงมือครับได้หมดไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้เป็นปุ่มทัชสกรีนนะพวกนี้ก็ผมว่ามันก็ดูมีความคงทนเนาะแล้วก็บานจับการเรื่องของการ safety อะไรต่างๆก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน วันนี้ขอบคุณ ทาง Toshiba Thailand นะครับที่ให้เครื่องนี้กับทางรีวิวโกซอมารีวิวกันนะครับวันนี้ก็มารีวิวกันแบบง่ายๆเลยเพราะว่าเราเปิดแกะกล่องกันมานั่งอ่านเมนูกันทีละอันทีละอย่างต่อก๊อกต่อท่ออะไรอย่างนี้กันนะครับก็เรามาให้เห็นเลยว่าเออนี่คือการใช้งานจริงๆเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็รอติดตามในคลิปหน้านะครับว่าเราจะเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรมาเล่นสนุกกันแบบนี้อีกนะครับกับรีวิวโกซอเจอกันใหม่ครับวันนี้ สวัสดีครับ เก็บจานก่อนเก็บจานก่อน